สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม ArcMap ในชุดคำสั่ง Geoprocessing หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้ไปเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า ArcMap ขึ้นมาค่ะ อันนี้นะคะให้เราคลิก Cancel ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บไฟล์ข้อมูลของเราก่อนนะคะ ให้ไปที่ Catalog ค่ะ จากนั้นเลือก Folder Connection นะคะ คลิกขวาที่ Drive D ค่ะ และเลือก New Folder ค่ะ เราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเราว่า Geoprocessing นะคะ จากนั้นเราจะลากข้อมูลนะคะลงมาใน Display Area กันค่ะ ให้เราไปเปิดโฟลเดอร์นะคะที่ชื่อว่า Thailand ค่ะ แล้วเลือกชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า Land Use อันนี้คลิกโอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เลือก Landsat ค่ะ Terrain ค่ะ แล้วก็ Water Body ค่ะ และให้เพิ่มชั้นข้อมูลของจังหวัดชลบุรีเข้าไปนะคะ ให้เลือกชลอำกับชลโปค่ะ คำสั่งแรกนะคะที่เราจะใช้กันในวันนี้คือคำสั่งที่ชื่อว่า clip ค่ะ คำสั่ง clip นะคะ เป็นการตัดข้อมูลออกมานะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing ค่ะ แล้วเลือก clip คำสั่งคลิปอันนี้นะคะ เราสามารถตัดข้อมูลได้เพียงครั้งละ1ข้อมูลเท่านั้นนะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะ ในช่อง Input Feature นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า Train เข้าไปค่ะ Clip Feature นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่าชนโปเข้าไปค่ะ Output Feature Class นะคะ เราสามารถเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ของเราได้นะคะ ให้ไปที่เปิดโฟลเดอร์นะคะ ของเราจะชื่อโฟลเดอร์ว่า Geoprocessing หรือเป็นโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะคะ ในช่อง name นะคะ ให้เราตั้งชื่อไฟล์ของเราว่า clip_train_ชน ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิก Save ค่ะ แล้วโอเค รอประมวลผลสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะ แบบนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ ให้เราปิดชั้นข้อมูลอื่นออกก่อนค่ะ ให้เหลือไว้เฉพาะชั้นข้อมูลที่เราคลิกมานะคะ เราไปที่ชั้นข้อมูลนะคะ คลิกขวาและเลือก Zoom to Layer ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเส้นถนนทั้งหมดในจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่เราคลิปออกมา ต่อไปค่ะจะเป็นการคลิปอีกแบบหนึ่งคือการคลิปแบบหลายชั้นข้อมูลพร้อมๆกันนะคะ ให้เราปิด ชั้น อันนี้ก่อนนะคะ จากนั้นไปที่ ArcToolbox ค่ะ จากนั้นเลือก Analysis Tool เลือก Extract คลิกขวาที่คำว่าคลิปนะคะ และเลือกแบบ เราต้องการคลิปชั้นข้อมูลหลายชั้นข้อมูลพร้อมๆกันนะคะ ให้เราไปเพิ่มตารางค่ะ ให้ไปที่ Add Row หรือรูปบวกอันนี้นะคะ คลิก2ครั้งค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า Ransack เข้ามาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า Land Use ต่อไปค่ะ Water Body นะคะ ลากเข้าไปเลย ใน Clip Feature นะคะ ทั้ง 3 ช่องเราจะเปลี่ยนให้เป็นชนโปทั้งหมดค่ะ แบบนี้นะคะ ในช่อง Output Feature Class นะคะ เราก็สามารถเลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บได้ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกค่ะ เราเปิดโฟลเดอร์นะคะ จากนั้นเราจะตั้งชื่อไฟล์ของเราว่า clip_rain_ชนค่ะ จากนั้นให้คลิก Save นะคะ แล้วโอเคค่ะ ต่อไปค่ะดับเบิลคลิกนะคะ แล้วเปิดโฟลเดอร์ค่ะ ให้ตั้งชื่อไฟล์ว่า clip_lu_ ชนค่ะ จากนั้นคลิก Save นะคะ แล้วโอเคค่ะ ช่องที่ 3 เหมือนกันค่ะ ดับเบิลคลิก เราเปิดโฟลเดอร์ค่ะ ให้ตั้งชื่อว่า clip_wtr_ ชนค่ะ จากนั้นคลิก Save นะคะ แล้วโอเคค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ให้เราโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือหน้าตาข้อมูลที่เราคลิปออกมานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการทำ Baffle หรือเป็นการสร้างแนวกันชนนั่นเองค่ะ ให้เราปิดชั้นข้อมูลนี้ออกนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ การทำ Baffle นะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing ค่ะ และเลือก Baffle ในช่อง Input Feature นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า clip_rain_ ชนเข้ามาค่ะ แบบนี้ค่ะ Output Feature Class นะคะ เราจะไปที่เปิดโฟลเดอร์นะคะ และเราจะตั้งชื่อไฟล์ว่า baffle_rain_ ชนค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิก Save ค่ะ ช่อง Distance นะคะ เราจะใส่ค่าระยะเข้าไปนะคะ เราให้ค่าประมาณ 500 ค่ะ จากนั้นเลือกหน่วยนะคะให้เป็นเมตรค่ะ โอเคนะคะ รอประมวลผลสักครู่มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการทำ buffer หรือการสร้างแนวกันชนของเรานะคะ อาจจะดูไม่ค่อยชัดว่าเป็นลักษณะแบบไหน ให้เราไปที่ Zoom in นะคะ หรือรูปที่เป็นรูปแว่นขยาย รูปบวกอันนี้ค่ะ จากนั้นให้เราลากเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือ buffer ของเรานะคะ หรือแนวกันชนของเราค่ะ ต่อไปเราจะทำการสร้าง buffer อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เป็นการสร้าง buffer แบบหลายระยะพร้อมๆกันค่ะ ให้เราปิดชั้นข้อมูลนี้ออกค่ะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิมนะคะ แล้วเลือก Analysis Tool จากนั้นเราจะเลือก Proximity ค่ะ และให้เราไปที่ Multiple Link Buffer นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า clip_lane_ ชนเข้ามาค่ะ Output Feature Class นะคะ ให้เราไปเปิดโฟลเดอร์ค่ะ และตั้งชื่อไฟล์ของเราว่า buffer_lane_ชน_multi ค่ะ ขออภัยค่ะ ค่ะ จากนั้นคลิก Save นะคะ ในช่อง Distance นะคะ เราจะใส่ระยะทั้งหมด 3 ระยะค่ะ คือ 500 1,000 แล้วก็ 3,000 นะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ระยะแรกนะคะ 500 ค่ะ เราคลิกที่รูปบวกนี้นะคะ ต่อไป 1,000 ค่ะ จากนั้นคลิกบวกค่ะ ต่อไป 3,000 นะคะ คลิกบวกครั้งค่ะ เรามาดูช่องข้างล่างนะคะ ที่ชื่อว่า Buffer Unit ให้เราเลือกหน่วยเป็นเมตรนะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ อาจจะนานนิดนึงนะคะ มาแล้วนะคะ การทำ multiple ring buffer ของเรานะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแนวกันชนแบบรายระยะของเรา จะเห็นได้ว่าวงนอกสุดนะคะ คือวงใหญ่สุดสีเขียว จะเป็นระยะ 3,000 เมตร สีม่วงจะเป็นระยะ 1,000 เมตร และตรงกลางนะคะ จะเป็นระยะ 500 เมตรค่ะ เราอาจจะดูภาพรวมหลาย ๆ อันนะคะ ให้เราไปที่ชั้นข้อมูลของเราค่ะ และคลิกขวาเลือก Zoom to Layer นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นชุดคำสั่งเพื่อหาพื้นที่ทับซ้อน หรือที่เราเรียกว่าคำสั่ง intersect ค่ะ เราจะปิดชั้นข้อมูลนี้ก่อนนะคะ แล้วไปที่ Geoprocessing ค่ะ แล้วเลือก intersect ในช่อง input ขออภัยค่ะ ในช่อง input feature นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า land use เข้ามาค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่าชนโปเข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ Output Feature Class นะคะ ให้เราเปิดโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อไฟล์ของเราว่า inter_lu_ ชนค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิก Save ค่ะ แล้วโอเค มาแล้วนะคะให้เราไปที่ชั้นข้อมูลนะคะ และคลิกขวาเลือก Zoom to Layer ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกันนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัด ให้เราไปเปิดชั้นข้อมูลนะคะ ที่ชื่อว่า Land Use ขึ้นมาค่ะ คลิกถูกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่าบริเวณเส้นสีฟ้ากรอบสีฟ้านี้นะคะ เป็นบริเวณพื้นที่ที่ทับซ้อนกันของจังหวัดชลบุรีค่ะ ชุดคำสั่งต่อไปนะคะ เป็นชุดคำสั่งที่ใช้รวมพื้นที่นะคะ ให้เรานำชั้นข้อมูลออกก่อนนะคะ ก่อนจะไปชุดคำสั่งต่อไป ให้เราไปที่ Geoprocessing ค่ะ แล้วเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Union คำสั่ง Union นะคะ จะเป็นการรวมชั้นพื้นที่นะคะ ที่เป็น polygon นะคะ เข้าด้วยกันช่องแรกนะคะ Input Feature ให้เราลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า Land Use เข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่าชนอำเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ ในช่อง Output Feature Class นะคะ ให้เราเปิดโฟลเดอร์และตั้งชื่อไฟล์ของเราว่า union_lu_ ชนนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้คลิก Save นะคะ แล้วโอเคค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ มาแล้วนะคะ อาจจะซูมดูนิดนึงนะคะ นี่นะคะที่เป็นเส้นสีดำทึบกว่าบริเวณอื่นนะคะ ในขอบเขตของจังหวัดชลบุรีค่ะ จะเป็นพื้นที่ที่ยูเนียนกันนะคะ คือรวม ชั้นของโพลีกอนเข้าไว้ด้วยกันนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการรวมพื้นที่ 2 พื้นที่เข้าด้วยกันนะคะ โดยไม่มีขอบเขตแบ่งกันค่ะ เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า merge นะคะ ให้เราปิดชั้นข้อมูลนี้ออกค่ะ แล้วไปที่ Geoprocessing เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า merge ค่ะ ในช่อง Input Dataset นะคะ เราจะลากชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า Water Body เข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ Output Dataset นะคะ เราจะเปิดโฟลเดอร์นะคะ และตั้งไฟล์ข้อมูลของเราเป็น merge_lu_ ชนนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ตั้งชื่อไฟล์ว่าเป็น merge_lu แค่นี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิก Save ค่ะ ให้ต่อไปนะคะให้คลิกโอเคนะคะ นี่นะคะจะเป็นผลลัพธ์ของการ ใช้คำสั่ง merge นะคะอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ให้เราไปที่ merge_lu ของเรานะคะ ที่ชั้นข้อมูลฝั่ง table of content นะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก zoom to layer นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ลบข้อมูลเข้าด้วยกันค่ะ เราจะใช้ชุดคำสั่งที่ชื่อว่า dissolve อันดับแรกนะคะ ให้เราปิดชั้นข้อมูลนี้ก่อนค่ะ แล้วไปที่ชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า land use จากนั้นให้คลิกขวานะคะ แล้วเลือก open attribute ค่ะ ให้ขยายตารางนะคะ วิธีขยายตารางคือให้เรากด Ctrl บนแป้นพิมพ์นะคะ แล้วเลื่อนเมาส์เอาค่ะ ที่เป็นตรง ลูกวิ่งเลื่อนลงนะคะ ค่ะ ให้เราดูช่องที่ชื่อว่า MLU_DES นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่บอกประเภทการใช้พื้นที่นะคะ อย่างเช่นนี่ค่ะ เป็นพื้นที่การเกษตร พื้นที่ป่า หรือพื้นที่เมือง และอาคารสิ่งก่อสร้างแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราปิดตารางไปก่อนค่ะ แล้วให้เราไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Dissolve จากนั้นนะคะ ในช่อง Input Feature นะคะ เราจะลากข้อมูลที่ชื่อว่า Land Use เข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ Output Feature Class นะคะ เราจะเปิดโฟลเดอร์ แล้วตั้งชื่อไฟล์ของเราว่า dis_lu ค่ะ จากนั้นคลิก Save นะคะในช่อง Dissolve File นะคะ ให้เราเลือกตารางเมื่อกี้นะคะ ที่ชื่อว่า MLU_DES นะคะ ให้เราติ๊กถูกค่ะ แล้วคลิกโอเคนะคะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ให้เราไปที่ชั้นข้อมูลที่เราสร้างมานะคะ ที่ชื่อว่า dis_lu ค่ะ ให้เราคลิกขวานะคะ แล้วเลือก Open Attribute ค่ะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าตารางของเรามีขนาดเล็กลงนะคะ เพราะว่าการทำ dissolve นะคะ เป็นการลบชั้นข้อมูลที่เหมือนกันนะคะ ให้รวมเข้าด้วยกันค่ะ ตารางเราเลยมีแค่นี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปทำการใส่สีกันนะคะ ให้เราปิดตารางนี้ออกก่อนนะคะ จากนั้นค่ะให้ไปที่ dis_lu อีกครั้งนะคะ คลิกขวาค่ะ เลือก property จากนั้นนะคะ แถบด้านบนให้เราเลือกที่ชื่อว่า symbology นะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เราเลือกฝั่งซ้ายมือนะคะ ตัวที่2ค่ะ ที่ชื่อว่า category นะคะ ในช่อง value field นะคะ เราจะเลือกหัวตารางของเราอันนั้นนะคะ ที่ชื่อว่า mlu_des นะคะ อันนี้เลือกไว้แล้วนะคะ จากนั้นให้กด add all value ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปทำการเลือกสีได้ที่ color lab ค่ะ เลือกสีตามใจชอบเลยนะคะว่าต้องการแบบไหน จากนั้นคลิก apply นะคะ แล้วโอเคค่ะ นี่นะคะ เราอาจจะอยากเปลี่ยนสีพื้นที่บางพื้นที่นะคะ ให้เป็นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น อย่างเช่นพื้นที่ป่านะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีพื้นที่ป่า ให้เราไปคลิกที่เป็นแถบสีอันนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็เลือกสีเอาค่ะ เราจะเลือกจากบริเวณนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกที่อันนี้ค่ะ เลือกสีได้ตามใจชอบเลย พื้นที่ป่านั้นควรจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะอันนี้เราเลือกเลยค่ะ สีเขียว จากนั้นคลิกโอเคนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นบริเวณพื้นที่ป่าทั้งหมด หรือเราต้องการรู้ว่าบริเวณไหนเป็นพื้นที่ของอะไรนะคะ ให้เราไปที่ ชั้นข้อมูลของเราค่ะ ที่ชื่อ this_lu อีกครั้งนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก Open Attribute ค่ะ จากนั้นดูจากตารางนะคะ ว่าของเราเราต้องการพื้นที่ไหนอย่างพื้นที่ที่เป็นเมืองและอาคารสิ่งก่อสร้างนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็ให้เราคลิกช่องข้างหน้าเลขนะคะให้คลิกแบบนี้ค่ะ ให้ขึ้นแถบสีฟ้า และในแผนที่ของเราเห็นไหมคะว่าจะขึ้นเป็นแถบสีฟ้าๆเขียวๆแบบนี้นะคะ หรือเราจะดูว่าพื้นที่ สนามกอล์ฟอยู่ตรงไหน เราก็กดแบบเดิมนะคะ ช่องข้างหน้า นี่ค่ะ จะมีอยู่นิดหน่อยเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราปิดตารางไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการคำนวณพื้นที่กันนะคะ ให้เราปิดชั้นข้อมูลนี้ออกก่อนค่ะ และจากนั้นนะคะ ให้เราไปเปิดชั้นข้อมูลที่ชื่อว่าชนอำหรือเป็นอำเภอของในจังหวัดชลบุรีนะคะ เราจะมาคำนวณพื้นที่กันค่ะ ให้เราไปที่ชนอำอีกครั้งนะคะ ให้เราคลิกขวาค่ะ แล้วเลือก Zoom to Layer ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ชนอำอีกครั้งค่ะ และคลิกขวาเลือก Open Attribute ค่ะ จากนั้นเราจะทำการ add field เพิ่มไปนะคะ โดยไปที่ นี่ค่ะ Table Option นะคะ ให้เราเลือก add field ค่ะ ในช่อง name นะคะ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็น area ค่ะ Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น float ค่ะ ช่องนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น 15 Scale เป็น 2 นะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้มานะคะ คือโปรแกรมจะบอกว่าเรามีช่องที่ชื่อว่า area อยู่แล้วนะคะ ให้เราคลิก yes เลยค่ะ จะทำการ เปลี่ยนชื่อไฟล์ของเราเป็น area นะคะ เป็น area 1 2 แบบนี้นะคะ ให้กด yes ค่ะ จากนั้นเราไปดูนะคะว่า field ของเราอยู่ตรงไหน นี่นะคะ field ของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกขวาบน field ของเรานะคะ แล้วเลือก Calculate Geometry นะคะ คลิกเลยค่ะ อันนี้คลิก yes นะคะ ในช่อง property นะคะ เราจะเลือกเป็น area ค่ะ อันนี้เป็นชื่อ area อยู่แล้วนะคะ Unit ค่ะ เราจะเลือกเป็น kilometer จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคลิกโอเคค่ะ ระบบนะคะจะคำนวณระยะในพื้นที่ของอำเภอแต่ละอำเภอในจังหวัดชลบุรีนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเราจะ add field อีกหนึ่ง field ค่ะ ให้เป็น perimeter ค่ะ ให้เราไปที่เดิมนะคะ table option แล้วเลือก add field ค่ะ ให้ตั้งชื่อเป็น perimeter นะคะ จากนั้นนะคะ ช่องท้ายเราจะเลือกเป็น float ค่ะ อันนี้เป็นค่าเดิมนะคะ เป็น 15 แต่สเกลเป็น 2 จากนั้นคลิกโอเคค่ะ อันนี้คลิก yes นะคะ อันนี้ค่ะคือช่องที่เรา add field ขึ้นมาใหม่นะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก calculate geometry อันนี้คลิก yes ค่ะ ในช่อง property นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกับที่เราสร้าง field เมื่อกี้นะคะ เปลี่ยนเป็น perimeter ค่ะ unit นะคะ เราจะเลือกอยู่แล้วค่ะ เป็น meter นะคะ หรือถ้าใครยังไม่ได้เลือกนะคะ ให้คลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วเลือกเป็น meter ค่ะ เราคลิกโอเคค่ะ นี่นะคะจะเป็นพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ แต่เป็นหน่วยเมตรนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการคำนวณระยะทางในประเทศไทยกันนะคะ ให้เราปิดตารางนี้ออกก่อนค่ะ เอาชั้นข้อมูลนี้ออกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปเปิดชั้นข้อมูลนะคะ ที่ชื่อว่า train ค่ะ ขึ้นมานะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้อาจจะใหญ่ไปให้เราไปที่ train อีกครั้งนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก zoom to layer จะเห็นภาพรวมทั้งประเทศนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราไปเปิดตารางอีกครั้งนะคะ ให้ไปที่ train ค่ะ คลิกขวา Open Attribute ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรา add field เพิ่มค่ะ ให้ field ของเราชื่อว่า data ขออภัยค่ะ ให้ field ของเราชื่อว่า distance นะคะ ให้เราไปที่ table option ค่ะ แล้วเลือก add field นะคะ เราจะตั้งชื่อว่า distance นะคะ จากนั้นนะคะช่อง Type เราจะเลือก Float ค่ะ อันนี้ใส่ค่าเดิมนะคะ 15 กับสเกล 2 คลิกโอเคนะคะเรามี distance ของเราอยู่แล้ว มันจะตั้งเป็นให้ว่าเป็น distance 1 นะคะ ให้กด yes ค่ะ มาแล้วนะคะช่อง distance ของเรา จากนั้นนะคะให้เราคลิกขวาที่ distance ของเราค่ะ และเลือก calculate geometry กด yes ค่ะ อันนี้นะคะในช่อง property นะคะจะเป็นค่าเล็กค่ะ ถ้าขึ้นอยู่แล้วก็ข้ามไปเลยนะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ นี่นะคะจะเป็นระยะทางแต่ละที่ของถนนในประเทศของเรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการใช้โปรแกรม ArcMap ในชุดคำสั่ง Geoprocessing เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ